สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม อ่ะมื้อนี้มาพ้อกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่ะอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะครับก็ตื่นเช้ากันมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินนะครับบ่ซื้อนะครับที่จริงอยู่คนเดียวง่ายๆนะครับไปซื้อยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทก็ สบายแล้วอันนี้ มาหนึ่งเขาจะเฮ็ดกับข้าว นะครับอันนี้ หัวปลานะครับอันนี้เป็นหัวปลาหัวปลานิลซื้อมาจากตลาดเมื่อวานเนี้ย สี่สิบบาทนะครับนี่หนึ่งกิโลสี่สิบบาท สี่สิบบาทนี่เรียกว่าจะได้หกหัวนะครับอันนี้จะเฮ็ด อ่า ถ้าลูกบ่กินน้ำก็จะกินผู้เดียว ครั้งละสามหัวครับเอาแบบจุกๆเลยนะครับสี่สิบบาทกินรอบละยี่สิบบาทเอาแบบจุกๆเลย ค้างหม้อเขาไว้แล้วต้มหม้อแล้วเดี๋ยวจะมาใส่เครื่องนะครับ จะใส่อ่า นี่นะครับผมเตรียมอ่า อ่า ตะไคร้ตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าอ่าแล้วก็มะเขือเทศนะครับจะใส่มีมะขามเปียก แล้วก็ขนอขนอต้มยำหนึ่งก้อนนะครับ อ่ะมาจวดกัน น้ำเดือดได้ทีแล้วนะครับผม จะมาใส่ปลาลงไป ฟดลงลวงเลยครับผม ก็คงจะเรียบร้อยแล้วสำหรับต้มปลาสุกเรียบร้อยครับมากินข้าวน้ำกันเด้อ มาครับมากินข้าวน้ำกัน อาหารเรียบร้อยนะครับเมนูเดียว นะครับ แกง หัวปลานะครับ แกงหัวปลานิลนะครับ เมื่อนี้ลงทุนไป วัตถุดิบสิบบาทโอ้สี่สิบบาทนะครับผม เรียบร้อย อากาศหนาวคือเก่าครับมื้อนี้ยังอยู่ใน เสื้อกันหนาวอยู่นะครับ อ่ะจวดๆกันเลย อืม เขาทาเลยครับ เขาทาเลย ส่วนน้ำมันห่อน ต้องเอาจานมาใส่กลาง ใส่กลางตั้งหัก อ่ะลุยต่อ เอาจานใหญ่มาห้องเลยเพราะว่ามันมันหัวมันหัวปลา โอ้ครับ <coughs> อยู่ตลาดบ้านบ่อน้ำเนี่ยเพิ่น ขาย ขายปลาเนี่ย มันจะคั่วให้พร้อมนะครับ คั่วให้พร้อม ไปเลือกก็เป็นโตนะครับ ไปเลือกซื้อปลาเป็นโตแต่ว่าเราจะบ่ได้ ปลาเป็นโต มาคือแม่ค้าเขาเจ้า บริการนะครับ บริการคั่ว จะเฮ็ดหยังกินเพิ่นถามเลย จะเฮ็ดสิ้นแซ่จะเฮ็ดอ่าสิ้น อ่า อ่า ปลาจุ่มว่าซั่นนะ หรือว่าแยกเนื้อแยกก้าง หรือว่าเอาจั่งใดก็เขาเจ้าเฮ็ดให้ เอาไปเผาเด้อว่าซั่นเนี่ย ไปเฮ็ดปลาเผาปลาหยังยัดฮอดหัวสิงไคใส่ให้ปากให้พร้อม คันว่าปลาดุกว่าสิไปปิ้งว่าซั่นน่ะ เอาหัวสิงไคยัดใส่ปากให้พร้อมเสียบไม้ให้พร้อม โอ้ยบริการคัก แซ่บเลยครับ วันนี้ บ่อยาก บ่อยากเฮ็ดบ่อยากไปซื้อนะครับบ่อยากไปซื้อ อยากเฮ็ดกิน ลูกข้าวเหนียวลูกอีสานนะครับ ลูกข้าวเหนียว แต่ว่าเบาหวานเนี่ยเพิ่นห้ามเนี่ย เพิ่นเพิ่นก็บ่บ่บ่ได้ถึงกับว่าห้ามบ่ให้กินดอกก็คือ พยายามให้กินข้าวเจ้า เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมัน อ๋อข้าวเหนียวเนี่ยมันมีน้ำตาลหลาย ใส่ ลูกโดดเข้าไปหลายๆลูกเข้าไปแล้วโอ้โห สดชื่นเลย ยังอยู่อีกหลายวันกว่ามินตาจะกลับมาสิ้นเดือนนะครับ เมื่อนี้ก็เพิ่งจะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อนี้จะกินมุ่มม่ามอะไรกันหน่อย <laughs> เมื่อคัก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  ต้มบ้านๆนะครับ การเฮ็ดการสร้างการหยังการที่ อยู่กิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันบ่ได้ยากนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา ต้องรู้จัก วางแผนเตรียมการนะครับวางแผนเตรียมการ วางแผนไว้ ล่วงหน้านะครับ แหนแหนมือนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ มันยามอันนี้เอิ้นว่ามันยาม จังได้ก็ยามแห่นคือเขา ปั๊บแห่นปั๊บโหลดนะครับพี่น้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็สิเห็นผมแห่นแห่นมือจังซี่ตลอดถ้าเขาติดมือเนาะครับก็บ่ติดหลายติดเม็ดสองเม็ดคงไปแห่น เป็นการเตรียมการนะครับเป็นการวางแผน ก็คือคิดว่าเออมื้ออื่นสิกินหยังเนาะกินอยู่เดียวเนี่ย เขาต้องคิดไปถึงว่ามื้ออื่นเขาจะกินหยัง เรื่องว่าเขาจะกินกับหยังแล้ว หลังจาก ที่เขาว่าเออต้องการกินตัวนี้ล่ะคืออย่างเช่น จะต้มหัวปลา อันนี้จะต้มต้มยำหัวปลานะครับ เขาสังเกตไว้ว่า ต้มยำหัวปลามันเป็นแบบใด ออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แล้วเขาใส่อหย่างแน่ นี่คือแนวแนวเขาต้องคิดว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างวิธีการทำทำอย่างไร ขั้นตอนทั้งสิ้นนะครับ โมเมนต์ว่า โอ้ขาดหัวตะไคร้ แล่นไปเอาหัวตะไคร้ เออบ่มีคาแล่นไปขุดคา ค่อยเอาทีละอันทั้งนั้นมันก็ไม่ไม่ไม่ได้นะครับคือว่าคนไม่มี ความพร้อม คือตั้งแต่ผุ่นตั้งแต่เฮา อ่า ตั้งแต่เฮา คิดเมนูแล้วว่าเฮาจะเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เฮ็ดกับข้าวก็ บ่ได้ยากนะครับ ปึ๊บ ขึ้นมา เอา เผลอๆเฮาซื้อมาตั้งเฮาเตรียมไว้ตั้งแต่ยามมื้อแลงพุ่นก็ได้นะครับแต่ว่าของผมบ่ได้เตรียมเพราะว่าทุกอย่างมีในครัวในสวนหมด ลุกขึ้นมาก็เออ ปั๊บ นึ่งข้าวก่อนเลยอันแรกนะครับข้างก่อนที่นึ่งข้าวก็ปั๊บเอาน้ำใส่หม้อก่อน ไปค้างไว้ ก่อน ที่เขาจะเสื้อเขาเรียบร้อย หม้อก็อุ่นแล้วเด้ ข้างหม้อเขาปั๊บ น้ำใส่หม้อแกงปั๊บตั้งไฟไว้ปั๊บ ย่างไปเอาเลยบาดเนี่ย หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดเก็บมาให้พร้อม ซอยซอยซอยลงหม้อเกลือใส่ไว้ เครื่องใส่ไว้ หม้อเดือดปลาใส่ ข้าวสุกมาใส่ข้าว พอดีอีก สักพักหนึ่ง ปลาสุกตักมากินนะครับใช้เวลาไม่มานไม่ไม่ไม่นานนะครับ เอาไว้สักนี้ก่อนสำหรับการกินข้าวกินน้ำก็ อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยสำหรับเช้านี้นะครับผมก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับในการใช้ชีวิต อยู่คนเดียวของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ในช่วงที่มินตากลับไป อยู่กับลูกช่วงลูกปิดเทอมนะครับ แล้วก็ สิ้นเดือนพุละจังค่อยมาเจอกันนะครับก็ไปเบิ่งคลิปทางช่องของมินตาสาวลาวรักต่างวัยนั่นแหละนะครับ ว่าการใช้ชีวิตของเราอยู่ทาง ฟังพุ่น เป็นอยู่จังใดพาลูกพาเต้ากินอยู่จังใดเฮ็ดอีหยังอยู่จังซี่นะครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ